มาที่ไรเปลี่ยนทุกที
เออเปลี่ยน คราวนี้คงจะจบแล้วคราวนี้จบแน่นอน
อ๋อค่ะ นี่เลยแต่มันมันจะดึงน้ำขึ้นมาเอง
จบแล้วครับทีนี้
แต่ลมมัน
เริ่มจบแล้ว
กล้องนี้ไม่ใส่นี่
มาจากมือนี้
เฮ้ย
มันเห็นแต่คนกระโดดมันบ่เห็นอันนี้แม่
เอาเดี๋ยวค่อยมา อ่านี่เป็นเวที งานออกพรรษา เด็กๆกำลังเล่นอย่างสนุกสนาน
เว้าใส่อันนี้ว่า
เออ อืม มีของเล่นมากมาย ให้เด็กๆเล่น อ้าว เป็นงาน